안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะคะ นั่นก็คือ ฟาโรเลดี้ นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่าดิฉันจะสามารถเล่น ฟาโรเลดี้ ได้ไหมนะคะ นางเป็นตัวปั่นนะแกโอเคค่ะมาดูกันนะคะ ว่าจะเด๋อจะรอดจะโปะจะปังแค่ไหนนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ แต่สำหรับฉันนะฉันบอกเลยว่า ฟาโรเลดี้ โมเดลสวยมากเลิศมากนะคะทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ go ค่ะ go โอเคค่ะ เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน map อ่าสวนสนุกนะคะแก โอ้ ตี้นี้ยั่วมากนะคะทุกคนคือตัวปั่นสี่ไปเลยแม่แก๊งตี้ปั่นจะรอดไหมนะคะทุกคนถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ถ้างั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ go ค่ะ ไปค่ะ go ค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ใน map สวนสนุกใต้แสงจันทร์นะคะทุกคนไปค่ะ จังหวะนี้เราก็ไปปั่นไฟกันเลยนะคะ ตานี้เป็นตาแรกนะคะ ที่ฉันหยิบ ฟาโรเลดี้ มาเล่นนะคะ แก ความสามารถนางก็ประมาณว่าแบบถ้ามี hunter อยู่ใกล้ๆนะแกนางจะล่องหนนะนะ แต่ว่านางจะทิ้งแบบเงาอ่าน้ำเงินน้ำเงินตามทางไว้นะคะ ก็เหมือนเป็นรอยเท้านั่นแหละแก ต่อให้ล่องหนก็โป๊ะกระเทยอยู่ดีอะค่ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วอีกความสามารถหนึ่งนางก็คือแบบเป็นการแบบอ่าเอาอ่าเปอร์เซ็นต์การปั่นไฟของเครื่องอื่นนะคะ เครื่องที่เราไม่ได้ปั่นหรือไม่มีใครปั่นมาเพิ่มความเร็วให้เรานะคะแก แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือไม้คทานะแกจะสร้างแบบอ่าสร้างทางหลอก hunter นะคะ ก็คือแบบเอาง่ายๆนะคะก็คืออ่าเมื่อกดใช้จะแบบมันจะเป็นเส้นตรงออกไป มันจะเป็นเงาสีน้ำเงินของเราอะรอยเท้าสีน้ำเงินของเราอะตามทางไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะคะ passive นางก็คือจะเป็นการแบบเมื่อแตะเครื่องนะคะ ความคืบหน้าจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้งนะ โอเคค่ะ ฉันก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าฉันก็ไม่ได้อ่านมารายละเอียดมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ปั่นไฟกันเลยนะคะ Focus and Decoding นะคะแก โอเคค่ะ อุ๊ย เพื่อนเสร็จไปแล้วเราก็เสร็จเหมือนกันค่ะสำหรับตานี้นะคะ เราก็เจออัศวินราตรีนะ อุ๊ย ฟาโรเลดี้ อีกคนตุยไปแล้วค่ะแก โอเคค่ะ มาค่ะ ฉันจะไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะคะแก รอรอรอเพื่อนนั่งไปก่อนนะคะ เร่งเฟสเพื่อนหน่อย อย่าไปอย่าไปรีบช่วยเพื่อนนะคะแก พอรีบช่วยไปเดี๋ยวก็จะว่าเร่งเฟสนะคะแก โอเคค่ะ ฉันว่าถ้าฉันไปก็น่าจะแบบเกือบครึ่งแล้วล่ะแก โอเคค่ะ ถ้าฉันไปทันนะนะ โอเคค่ะ แต่ฉันขอแตะเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะแก โอเคค่ะ อุ้ยตายแล้ว ว้าย ไม่น่ามาแตะเลยแม่ โอเคค่ะ จังหวะนี้ฉันต้องไปช่วยแล้วนะคะแก เนี่ยค่ะ มันก็จะล่องหนแบบนี้นะ โอ้ยโดนดูดแม่ เออขอบคุณค่ะ อุ้ยโอ้โอ้ช่วยค่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะ ข้อเสียของนางก็คือแบบช่วยเพื่อนช้าแม่ก็เลยแบบ ฉันก็ลืมเอาไทมาด้วยนะแก เมื่อกี้ฉันก็กดมั่วเลยอ่ะลนมากแม่กดมั่วเลยกด skill มั่วเลยเสียคาถาทิ้งเลยแม่ โอ้ยตายแล้ว ก็เป็นการเล่นครั้งแรกนะคะทุกคน อุ้ยพี่ขาพี่ขาจะจะวนกับหนูไม่ได้นะคะ พี่ปล่อยหนูไปค่ะ ปล่อยหนูไปหนูขอร้อง โอเคค่ะ ฉันฉีกไปที่อื่นแล้วแม่ โอ้ย ฉันฆ่าเพื่อนเองแหละค่ะทุกคน แล้วฉันก็กดใช้ item มั่วไปเลยค่ะแม่ ลนเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือลนมากกระเทยลนมากค่ะแก โอเคค่ะ ฉันว่าฉันต้องไปหาปั่นไฟเครื่องอื่นแล้วค่ะแม่ อุ๊ยอาจจะมีอาการ lag ค้างกระตุกนิดนึงนะคะแก โอเคค่ะ ฉันว่าฉันไปแตะเครื่องก่อนนะคะ เป็นตาเป็นการเล่นครั้งแรกนะแก อย่าถือสากันเลยเนาะ โอเคค่ะ ฉันว่าฉันไปให้เพื่อนฮิวฉันก่อนนะคะแก โอเคค่ะ คุณนักโทษคะฮิวหนูหน่อยค่ะ โอเคค่ะ หลุมอยู่ข้างๆนี่เองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีโอกาสจะเนรคุณนะคะ โอเคค่ะ จังหวะนี้เราก็ฮิวไปนะคะ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่า อ่า อ่า พี่ อ่า อัศวินรัตติกาลน่าจะไล่ อ่า นักแต่งเพลงอยู่นะคะ แก ณ จุดๆนี้นะ โอเคค่ะ ฉันปั่นไฟก่อน อ่า นักแต่งเพลงโดนตีแล้ว ฉันว่าฉันเปิดกล่องก่อน ฉันไม่มี item ลีนไอ item เล่นแล้ว โอ๊ย ลิ้นพันกันแม่ โอเคค่ะ เปิด มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะได้อะไรนะคะแก โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้หุ่นแม่ ได้หุ่นยนต์ของ mechanic นะคะ โอเคค่ะ ฉันว่าฉันแบบไปหาเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นก่อนนะคะ จังหวะนี้ ฉันให้คุณนักโทษปั่นเครื่องนี้ไปนะคะแก โอเคค่ะ เสียดายมากเลยอะ ช็อตเมื่อกี้ฉันลนมาก ฉันกดมั่วเลย กด skill มั่ว มีอะไรก็กดเลยอะ ก็เป็นการเล่นครั้งแรกอะเนาะ อุ๊ย แต่ว่า อ้าว นักแต่งเพลงล้มแล้วแก โอเคค่ะ ฉันว่าฉันไปปั่นไฟเครื่องข้างหน้าแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาปั่นไฟค่ะ ว้ายว้ายว้ายแม่แม่แหกแหก โอ้ย พี่ค่ะ อุ้ยโดนดูดไม่ได้ค่ะ โอ๊ยค้างอ่ะ เออ ขอบคุณมากค่ะ ไอ้จ่อย ขอบคุณมาก โอ้ย เกือบตายแล้วแม่ ถ้าฉันกดไม่ทันนะ ฉันตุยแน่ ถ้าไอ้จ่อยไม่บล็อกฉันนะแม่ โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้คือแหลกมาก แม่แหลกได้ อืม ได้แย่มาก เอาไงคะพี่ จะมาดูดหนูไม่ได้นะคะ โอ๊ย อ้ายโดนดูด โอ๊ย โดนตีแม่ ล้มแผ่นไม้ไปเลยค่ะแม่ ลนค่ะ กระเทยลนมาก ฉันเล่นฟาโรเลดี้ไม่เป็นนะคะแก ครั้งแรกนะ อย่าถือสากันเลยนะคะ โอ้ โอเคค่ะ ไปค่ะ ฉันไม่มีของเล่นแล้วแม่ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว วนค่ะ วนกับหนูตรงนี้ได้นะคะ ไปค่ะ ฉีกแล้วค่ะ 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 ไม่อยู่แล้วค่ะ โดนดูด ไม่ได้ค่ะ ฉันก็ไม่มองหลังนะคะ ฉันไม่ชอบมองหลังนะแก คือถ้าฉันมองหลัง ฉันไม่เห็นข้างหน้า เออ งงมากไหม งงเนาะ เออ โอเคค่ะ ตรงนี้จุกได้ค่ะ จุกได้นานอยู่ ล้มแผ่นไม้ไปก่อนนะคะแก โอเคค่ะ พี่เขาพังแผ่นไม้ไปแล้วนะแก วนค่ะ วนตรงนี้ ฉันว่าฉันดักไม้ก่อน ดูดเก่งนักนะคะ เออ ไปค่ะ ฉีกค่ะ ฉีกค่ะ ไปเล่นตรงนู้นดีกว่านะคะแก ไปเล่นตรงกรงอ่ะสิงโตนะคะแก ข้ามหน้าต่างไปเลยแม่ พี่คะ หนูรู้นะคะ พี่ตามหนูมา พี่จะรักหนูอะไรขนาดนั้น หนูรู้ค่ะว่าหนูสวย เออ ไม่ต้องตามหนูขนาดนั้นก็ได้ โอ๊ย โดนดูด อืม โอ๊ย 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 คุณพี่ ตายแน่ อุ้ย อุ้ย เฉียดหอย เฉียดหอยมากแม่ เออ ข้ามแผ่นไม้ไปเลยค่ะ โอ๊ย ฮะ ได้ไงอะแม่ เท้าฉันถึงพื้นแล้วนะ โอ๊ย แย่มาก hitbox เกมนี้แย่มาก เกมดีที่ทุกคนรักแก เออ ฉันโดนจับนั่งไปเลยอะค่ะแม่ ถ้าช็อตเมื่อกี้นะแม่ อุ้ย เสียดายจัง โอเคค่ะ พี่เขาไม่เฝ้านะคะ พี่เขาไปไล่คนอื่นนะแก จังหวะนี้ฉันรอให้คุณนักโทษมาช่วยก่อนนะคะ Help me Help me ช่วยด้วย Help me มาค่ะพี่ขา มาค่ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ขอบคุณมาก รักมากค่ะ Love you ค่ะ Love you Love you โอเคค่ะ อุ๊ย ฮิวตรงนี้เลยค่ะ ฮิวตรงนี้เลยค่ะ เออ ฮิวเลยค่ะ เลิศ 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 ยั่ว ยั่ว สวย ยั่ว ฉ่ำ ฉ่ำ โอเค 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 มาค่ะ โอเคค่ะ คุณนักแต่งเพลงน่าจะโดนไล่อยู่นะแม่ โอเคค่ะ เหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องนึงนะคะแม่ เราต้องไปหาเครื่องปั่นไฟแล้วแม่ ต้องไปยั่วค่ะ ต้องไปเกาเครื่องปั่นไฟก่อนนะคะแก ตอนนี้นะคะ ฉันยังไม่ได้ใช้ skill อ่า ดูด อ่า ดูดความคืบหน้ามาเลยอ่ะแม่ โอเคค่ะ ฉันขอเปิดกล่องก่อนนะคะ ฉันไม่มีของเล่นค่ะ อุ๊ย เขาจุกกันอยู่ตรงนู้นนะแม่ โอ้ย จุกกันไปเลยค่ะ จุกเลยค่ะ จุกเลย จุกเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อ้าว เครื่อง เครื่องคุณนักโทษพร้อมแล้วนะคะแก ฉันว่าฉันปั่นเผื่อๆไว้อีกเครื่องนึงแล้วกันนะแก เผื่อ เผื่อสมมุติว่าเครื่องนั้นจุดไม่ได้ก็จะได้มาจุดเครื่องนี้นะแก โอเคค่ะ ฉันขอดูดเปอร์เซ็นต์เครื่องนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ มันก็จะทำให้เราปั่นไวขึ้นอีกนะคะแก โอเคค่ะ จังหวะนี้ก็ปั่นไปเลยยาวๆ ถือว่าคุณนักแต่งเพลงจูได้นานอยู่นะ เลิศอยู่ สวยยั่ว โอเคค่ะ มาค่ะ ปั่นไฟค่ะ ปั่นไฟไปเลยค่ะ ปั่นไฟยาวๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ปั่นค่ะ ปั่นค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว อึบๆไว้ค่ะ อึบๆไว้ค่ะ โอเคค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราก็ใกล้เสร็จแล้ว เราก็เก้าเก้าไว้นะคะแก โอเคค่ะ เก้าเก้าไว้นะคะ บอกเพื่อนไปเลยนะคะ โอเคค่ะ จังหวะนี้ฉันคิดว่าฉันต้องวนเล่นแถวนี้ก่อนนะคะแก ฉันก็ไม่รู้อะไรหรอกนะ ฉัน ที่จริงฉันอยากหากล่อง อืม ฉันอยากหากล่องเปิดอะแก เพราะว่าฉันไม่อยากได้เข็มอะ คือท้ายเกมเข็มมันไม่มีประโยชน์แม่ โดนตีทีเดียวก็ล้มอะแม่ โอเคค่ะ อ้าว ตอนนี้ hunter ไล่ใครอยู่อะแม่ ทำไมสงบเงียบจังเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งสวนทางกับนักแต่งเพลง แปลว่าน่าจะจูกับอ่านักโทษอยู่หรือเปล่า โอเคครับ เปิดหาของกินก่อนค่ะ มีอะไรให้กินไหมคะ โอ้ โอเคค่ะ ได้น้ำหอมมานะคะ สวยฉ่ำ โอเคค่ะ ตอนนี้ hunter ไล่ใครอยู่ไหมเนี่ยแก มันสงบเกินไปหรือเปล่า ฉันชักสงสัยแหละ โอเคค่ะ ฉันก็ปั่นไฟเล่นไปก่อนนะแม่ เล่นเล่นหัวหัวไปก่อนนะคะ แกรอเพื่อนนะคะ เออ ถ้าไม่ปั่นเดี๋ยวกาก็ขึ้นหัว เดี๋ยวฮันก็จะวาร์ปมาไล่ฉันแทนนะแม่ โอเคค่ะ ปั่นไฟไปเลยช่วย เร็วๆเร็วๆตั้งใจถอดรหัสนี้หมายถึงยังไงให้เพื่อนจุดเลยไหม จุดเลย จุดเลยก็ได้มั้ง ดูจากสภาพแล้ว แต่แต่เพื่อนก็ไม่จุดนะ เพราะว่าฉันว่านักนักแต่งเพลงน่าจะเฝ้าเครื่องที่ฉันบอกไว้อยู่นะแก โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ปั่นปั่นปั่นไป ปั่นไปค่ะ ตอนนี้นะคะ มีเครื่องพร้อมสามเครื่องเลย สวยฉ่ำเวอร์ โอเคค่ะ อ้าว อ้าว คุณนักโทษก็ไม่โดนไล่ สรุป hunter อยู่หรือเปล่า หรือว่าไม่อยู่ อ้าว สุดท้ายก็มาจุดเครื่องนี้กัน โอเค งั้นก็เอาไงเพื่อน จุดเลยไหม จุดเลยไหม โอเค จุดเลย โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ฉันว่า hunter น่าจะไม่อยู่แล้วมั้งแม่แก เพราะว่าไม่เห็นแล้ว ไม่รู้ hunter หายหัวไปไหนอะแม่ ฉันสงสัยอยู่นะแม่ โอเคค่ะ มาค่ะ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องอะไรก่อน เปิดประตูสิแม่ โอเคค่ะ สรุปเราก็น่าจะรอดสามนะคะ ไม่มีคนตายค่ะ เกมนี้ไม่มีคนตาย เออ ใครตายไม่มี ไม่มี ไม่มี เออ เกมนี้มัน สาม วี หนึ่ง มัน มันไม่ใช่ สี่ วี หนึ่ง แม่ คิดไปเอง มันไม่มีใครตาย เออ ไม่มีใครตายค่ะ งั้นออกกันเถอะค่ะเพื่อน ออกกันเถอะค่ะผู้ชาย โอเคค่ะ ฉัน งั้นฉันไปรออยู่ที่คฤหาสน์นะคะ ที่รักค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ สรุปเราก็รอดสามยั่วๆนะคะ ฉันยังสงสัยอยู่เลยว่า hunter อยู่ไหนนะคะ เออ สรุป hunter น่าจะไม่อยู่แล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้างั้นเราก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย see you.